ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคัรับผมครับ
บ
วันนี้
แนะนำตัวกันก่อนได้ไหมคะ
น้ำตัวพ่อ
แนะนำตัวครับ สวัสดีครับผมเขตฐานทัพครับ
สวัสดีค่ะแนทค่ะ
เจมส์ครับ เจมส์ครับ
กับเรื่อง Two Worlds ใช่ไหมคะ เป็นการร่วมงานกันครั้งแรกเลยไหมคะ ระหว่างพี่เขตพี่แนทแล้วก็พี่เจมส์
ต้องเท้าความว่าเราสองคนอ่ะมีโอกาสได้ร่วมงานกับเจมส์
ทำงานกันจริงๆหลายปีแล้วเนาะ
ไม่ใช่ครั้งแรกถ้าร่วมงานอ่ะคือเรียกได้ว่า
อืม
อยู่กินเป็นครอบครัว หนูเกาะพ่อกับแม่มาหลายงานแล้ว ใช้คำนี้ดีกว่า
ไม่
คือทำงานร่วมกันมาช่วงระยะเวลาหนึ่งค่ะ แต่ถ้าเป็นซีรีส์อ่ะ
ค่ะ ใช
คือเป็นโปรเจกต์แรกที่หนู
่
อ่าใช่
ได้มีโอกาสแบบว่า เรียกว่าเป็นแบบเข้ามาเป็นส่วนหนึ่ง ที่แบบว่าเข้ามาทำกับพ่อกับแม่ค่ะ
อ่า
อืม
ใครจีบใครคะใครจีบใคร
ตก
นี่
อะไรนะหน
นี่ไง
เลย
ูตาล่อมเอง
นี่เลย
คือเราอยากทำแหละ แต่เราก็ไม่ได้เป็นผู้ที่มีความเก่งกาจในด้านของการทำ production หรือว่าการผลิตซีรีส์หรืออะไรก็ตามอะไรเงี้ยแต่เราก็อ่ะดูซีรีส์มาเยอะก็มีมุมมองของนักรีวิว นักวิจารณ์อะไรเงี้ยแต่แล้ววันหนึ่งก็แบบว่าเขาเรียกว่าวายมันก็มีกระแสเนาะอย่างที่เรารู้กัน
อืมอืม
BL อะไรอย่างเงี้ยแล้วพ่อเองก็บอกว่าเฮ้ย ถ้าเจมแบบอยากทำไหม BL พ่อแบบหนูก็ถามว่าพ่ออยากทำไหมวายอะไรเงี้ยแล้วพ่อก็บอกว่าเออพ่ออยากทำนะแต่หนูบอกเออแต่มันมีอยู่เรื่องนึงพ่อแต่มันทำไม่ได้หรอกมันยากเนี่ยเพราะเรารู้ว่า พี่เราพ่อเราเนี่ยเขาก็
เข้ามา
อะไรที่มันเป็นแบบว่า
ไม่หรอก
ลงเลือดอะ
ต้องบอกว่าธรรมดาคือปกติอะธรรมชาติเราก็ทำงานที่ไม่ได้เกี่ยวกับวายสักเท่าไหร่ครับแต่พอเวลาถ้าเราคิดว่าทางกองทัพจะทำวายสักหนึ่งเรื่องเนี่ยวายเรื่องนั้นต้องมีความพิเศษต้องเป็นนิยายที่มีความพิเศษเพราะพอดีเข้าทางพอดีไงเจมส์ก็รู้ทางก็ไปหานิยายมาพ่อนี่ไปเลยจ้ะแบบ
ค่ะ ใช่
มาลองดูก็เลยเป็น Two Worlds ขึ้นมาซึ่งก็ต้องบอกว่าก็สมใจเลยครับก็
สนใจ
มันมีจริงๆแล้ว Two Worlds มีหลายๆหลากหลายอย่างมีหลายมิติมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างที่บอกว่าเป็นซีนที่ค่อนข้างจะมีความดุเด็ดเด็ดมันค่อนข้างเยอะ
อืม ค่ะ
เนื้อหาที่ค่อนข้างจริงๆแล้วมันเกือบจะซับซ้อนนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็หลังจากอ่านนิยายทำ
อืม
pilot research ทุกอย่างแล้วสุดท้ายเราได้ข้อสรุปแล้วมันออกมาเป็นบทเวอร์ชันนี้แล้วก็เวอร์ชันที่กำลังถ่ายทำมันอยู่ซึ่งเชื่อว่าน่าจะทำให้ทุกคนย่อยง่ายมากขึ้นแล้วก็สนุกสนานไปกับเรื่อง
อืม
Two Worlds ได้มากขึ้นครับ
ใช่แล้วถ้าใครที่ได้อ่าน Two Worlds เนี่ยต้องบอกเลยว่า Two Worlds เนี่ยเป็นนิยายที่ยาวมาก แล้วก็รายละเอียดในเรื่องเนี่ยเยอะมากๆ
อืม
ยาวที่ไหนพันกว่าหน้าเอง
เลย โอ้โห
ธรรมดา
<laughs>
แต่ว่าคือพี่พ่อคืออ่านจนจบ แล้วก็เลยสรณะกลายมาเป็นนี่แหละซีรีส์ที่
ครับ
ใช่
เราจะได้ใกล้จะได้ดูกันแล้ว
ก็ต้องรอติดตามว่าจากในนิยายแล้วเรามาทำเป็นซีรีส์10
อืม
EP เนี่ย
ค่ะ
เรื่องราวจะดำเนินไปยังไง
ใช่ เพราะเอาจริงๆ
เนาะ
คือมันก็มีบาง part บางส่วนที่จะทำให้เหมือนนิยายทุกอย่างก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่านิยายเป็นตัวหนังสือแล้วมันก็เป็นโลกในจินตนาการมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อาจจะต้องดึงเอาบางสิ่งบางอย่างที่เป็นเอกลักษณ์ หรือว่าเป็นแบบ บทจำภาพจำมาใช้ในเวอร์ชันนี้ตัวซีรีส์แทนอะไรเงี้ยก็
ครับ
รอติดตาม แต่หนูมั่นใจว่าทุกคนต้องชอบค่ะ ใช่ทุกคนชอบ
แต่มันก็คือกลมกล่อมแน่นอน
ครบรสหมดเลยเวลาแบบเนาะ
อืม ใช
ต้องบอกว่าทัวร์เราใช้ทีมใหญ่ของ
่
production เราลงนะแล้วมันก็เพราะฉะนั้นก็แบบว่าก็เต็มที่มากๆครับ
ใช่ใช่ ใช้กองทัพแบบ full scale
full scale มากครับ
เพราะฉะนั้นก็คิดว่าทุกคนก็จะได้เห็นทั้งภาพแสง
สีเสียง
บทที่แบบเข้มข้นอย่างเงี้ยค่ะที่น่าจะแปลกใหม่พอ
ค่ะ
แล้ว
สมควร
อืม
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้ทำ NC ต้องบอกกันเลยผู้กำกับทั้งสองท่านทั้งผมทั้งพี่เพชรเองก็แบบครั้งแรกเหมือนกันที่ทำ NC
ติดใจไหมคะ
ค่ะ
NCY ครับ ก็
สนุกไหมคะ
ต้องลองดูก็อยากให้รู้ว่าเรียกว่า
เออ
ทำให้ดูว่าเป็นยังไง
เออ
แต่จริงๆอันนี้ขอถ้าเกิดจะให้พูดคือค่อนข้างว้าวใน NC ของ Two Worlds มากๆ อยากให้ติดตาม จริงๆไม่ได้อยากขาย NC เราต้องบอกว่าทุกซีนของเราคือดีมาก แต่ที่พูดถึง
ใช่ใช่ใช่
NC ขึ้นมาเนี่ยเพราะเราค่อนข้างที่จะคิดว่าเอามีความกลัว ด้วยความที่พี่ผู้กำกับของเราเนี่ยไม่เคยทำมาก่อน
อ่ะ
แล้วก็เป็นพี่เพชรกับพี่เขต
ผู้ชายทั้งคู่
ซึ่งเป็นแบบว่า โอ้โห
มีครอบครัวทั้งคู่
มีครอบครัวมีลูกทั้งคู่อะไรเงี้ยก็เลยกลัวว่าเขาจะไม่ get แต่ว่าพอมานั่งดูจริง ๆ เฮ้ยเขาสามารถตีความออกมาเป็นความรัก ได้
อืม
อืม
เท่ากับว่า NC มันไม่ใช่ sex scene แต่มันคือ
อ่ะ
love scene
อ่ะ
มันคือความรักจริง ๆ แล้วก็มุมมองของทั้งพี่เพชรแล้วก็พ่อก็ค่อนข้างที่จะเปิดกว้าง แล้วก็ค่อนข้างที่จะว้าวกับความรู้สึกของเรามากๆ ในฐานะของคนที่ดูวายมาหลาย ๆ เรื่องแล้วแบบพอมาเห็นแบบวิธีการคิดของพ่อว่าสุดท้ายแล้ว แม่งมันคือแค่ คนสองคนรักกัน
อืม
อืม
เราก็รู้สึกว่าโอ้ยเรา
อืม
respect มากกับ
อืม
งานชิ้นนี้ แล้วก็ respect มากกับ ทัศนคติของคนทั้งหมดในกอง เพราะจริงๆต้องบอกว่าไม่ใช่แค่พ่อกับพี่เพชร
ทุกคนในกอง
ทุกคนในกองแม้กระทั่งทีม
DOP เองผู้กำกับภาพเอง่ก็เป็นวายเรื่องแรกเหมือนกัน
ใช เป็นวายเรื่องแรกทั้งหมดเรียกได้ว่าเป็นวายเรื่องแรกที่มาเรียนรู้ด้วยกัน
ครับ อืมอืมอืม
แล้วสุดท้ายก็ทำผลงานออกมา
อืม
แต่พอเห็นในซีนปุ๊บแทนที่จะเป็นวายเรื่องแรกบางคนอาจจะยังไม่ชินเนาะกลายเป็นจิ้นกันเองในกองไปเลยเลยแบบว่าเฮ้ยแบบเขินน่ะมันจริงอ่ะมันดีอะอะไรเงี้ย
อ่า เออ
อืมอืมอืม
รอติดตามเพราะหนูว่าทุกคนต้องชอบค่ะ
ครับ ครับครับ
ถามก่อนว่าทำไมต้องเป็นแม็กนัท
น่ะ
จริงๆอ่ะหนูอ่ะคุยกับพี่ออปชั่นคือหนูต้องบอกอย่างนี้ก่อนหนูว่ารู้จักแม็กนัทมานานมาก รู้จักมาตั้งแต่น้องเข้าวงการปีแรกๆเลยอะไรเงี้ยฮะแล้วก็คุยกับพี่ออปชั่นแล้วก็เรามองว่า หลายๆคนก็จะค่อนข้างเห็นแม็กนัทมานาน ก็จะรู้สึกว่า เอ้ย อาจจะเล่นมาหลายเรื่องแล้วหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ยแต่เราแล้วก็น้องนัทเองเนี่ยหลายๆคนก็บอกว่าคงแบบเป็น character น้อง ไปอะไรเงี้ยหรือว่าเป็น character เดิมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยค่ะ แต่เรามองว่าไม่ใช่ เรามองว่าน้องที่เรารู้จักมีความสามารถมากกว่านั้น แล้วก็เรามองว่าน้องสองคนน่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่มี
ใช่
talent
ค่ะ
มี talent ต่างๆอะไรเงี้ย
ต้องบอกว่าเขาเป็นคู่ที่น่ารักแล้วก็เราก็มีโอกาสได้ร่วมงานกับแม็กนัทมาตั้งสักพักแล้วเหมือนกัน
อืม
สักพัก
ค่ะ
นะครับในตั้งแต่ตอนทำแฟนมีตอะไรรุ่น
อืม ใช่
ใช
แรกๆมา
ใช่
ทีนี้พอมีโอกาสได้ร่วมงานกับนัทในซีรีส์โปรเจกต์สั้นๆเรื่องหนึ่งของบริษัทเนี่ยเราทำ
แม็กแม็ก
แม็กแม็ก
มีโอกาสร่วมงานกับแม็กในซีรีส์สั้นๆในโปรเจกต์ของบริษัทเนี่ยเรารู้สึกว่าแม็กอ่ะเป็นเด็กที่มีของแล้วก็น่ารัก
อืม
วิธีการทำงานเขาเป็นคนน่ารักเขาตั้งใจทำงานมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
อืม
อืม
มันหาได้ยากเหมือนกันนะสำหรับเด็ก generation ใหม่ๆที่จะพยายามปรับตัวทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่แบบ ถือได้ว่าเป็นการแสดงที่สมบูรณ์แบบแต่ แม็กมีความรู้สึกตรงนั้นเราก็รู้สึกว่าเอ้ยลอง challenge กับแม็กดูซึ่งจริงๆเราต้องบอกว่าบทบาท
อืม
Two Worlds ค่อนข้างจะเป็นบทที่ยากมากสำหรับแม็กนะ
ใช่
ใช่
ครับก็
นัดด้วยนะคน
มันไกลเขามากเลยนะ
ถ้าใครรู้จักแม็กอ่ะถ้าใครรู้จักแม็กและอ่านนิยายจะบอกว่าไทยกับแม็กนี่มันคนละคนชัดๆคนละคนมากๆอย่างเงี้ย
ใช่ คนละคน คือเอา outer ข้างนอกเนี่ยอาจจะใช่ไปได้แต่
ใช่
อืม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 
ว่า ด้วย character และนิสัยเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรแต่พอ
ใช่
อืม
มาเล่นจริงๆแล้วไม่ติดเลยนะว่าดี
มันก็ผ่านกระบวนการของการ
โอ้
เออ
แบบการทำการบ้านเวิร์กช็อป
กว่าจะนะ เรา
อืม
อืม
อาจจะต้องยอมรับว่าตอน pilot อ่ะมันอาจจะยังแบบเราเวลายังน้อย
ยังไม่เข้าบทยังไม่เข้า
ใช่ใช่
อะไรเงี้ยนะ
character
แต่บอกเลยว่าอันนี้คุณจะเห็นแม็กภาพใหม่ที่แบบไม่เคยเห็นมาก่อนแน่ๆครับ
รวมถึงน้องนัทเองด้วยก็ค่อนข้างว้าวเหมือนกันเพราะว่าตอนแรกเราก็กังวลตัวพี่ออปชั่นเองก็ปรึกษากับเราแล้วก็ตัวน้องเองก็ปรึกษากับเราเพราะน้องเองก็กังวลว่าจะติด character คนเดียว
ใช่
เนาะแต่พอมาเล่นเป็น ครามจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่าค่อนข้างเป็นครามที่สมบูรณ์แบบแล้วก็ค่อนข้างเป็นที่รักของพี่ๆแล้วก็ทุกคนในกอง
อืม
ทั้งแม็กทั้งนัททั้งโอ
น่าดูจิ๋วน่าดูอ้ยู่ของเขาอูยู่อะไรเงี้ยครับ
น่าเอ็นด ใช่
ก็อย่างที่บอกว่า นัดถือเส้นเรื่องที่หนักมากสำหรับ Two Worlds นะครับผมเพราะว่าเป็นตัวเดินเรื่องที่ต้องข้ามไปข้ามมาของทั้งสองโลกแล้วก็แบกภาระอันยิ่งใหญ่ของเรื่องพอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยภาระก้อนนี้จากทีมทั้งหมดที่ย่อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ต้องถูกใส่ไปยังตัวนัดต้องบอกว่า
ค่ะ ใช่
นัดถือเส้นเรื่องที่หนักแต่ทำได้ดีนะครับ
มาก
ต้องชื่นชมอยากให้เห็นวันที่แบบเขา
อยากให้ดู
ๆกระโดดน้ำ
ต้องแบบโดดน้ำซ้ำไปซ้ำมาเนี่ยแบบโอ้ตายแล้วลูกเอ้ย
ตอน สามทุ่มครึ่งเนาะ
ใช่
กองต้องเลิก4 ทุ่มตอนสามทุ่มครึ่งเนี่ยเราก็ยังไม่เสร็จยังเหลืออีก3
อืม
cut ที่ต้องจับนัดโดดน้ำทั้งหมด3 cut เราต้องจับนัดโดดน้ำลงไปแล้วเอาขึ้นมาแล้วก็ทำแห้งเป่าเป่า 7-8 คนลุมแล้วก็โดดลงมาใหม่แล้วก็ขึ้นมา
อืม ทำแห้ง ทำให้แห้ง ทำแห้งอืม
3 รอบ
อืม
ต้องชมชื่นชมสปิริตมากนะ
ใช่น้องสู้มากค่ะต้องบอกว่าสู้มากเพราะว่า
ใช่
Two Worlds มันจริงๆต้องบอกว่าเป็นเรื่องมันมาจากเรื่องเนอะมันทำให้การถ่ายทำมันค่อนข้างลำบาก
ใช
ลำบาก่จริงๆแหละเออ
<laughs> ลำบากมากๆใช้คำนี้ก่อน
ซึ่งเราก็แบบเออเราก็สงสารน้องเพราะว่าน้องก็แบบนึกออกปะผิวบางๆอ่ะเวลาเขาโดนกัดเป็นนงเป็นน้องอะไรเราก็โอ้ตายลูกเอ้ยเขาก็สู้เต็มที่ค่ะไม่มีบ่นสักคำเดียว
อืม ครับ ใช่
อืม
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือ
พอลูกเขาไปอยู่ป่า
สิ่งเดียวที่นัดบ่นคือทีมจะถ่ายต่อได้ใช่ไหมครับแม่
เออ
อืมเอ็นดูเอ็นดู
เนี่ย แมงกัดปากปากบวมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเออคือเขาก็สู้ทุกอย่าง
ใช่บางทีมันยุงป่าไงก็จะไม่เหมือนกับในเมืองอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม
ครับ
สุดท้ายค่ะให้ฝากซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็มีแผน on air กันตอนไหนยังไง
โอเค
อ่า
ก็ต้องบอกว่าตั้งใจทำมากๆค่ะทั้งทางทีมของทางกองทัพเองทั้งตัวนักแสดงแม็กนัทแล้วก็น้องๆทุกๆคนเองนะคะก็อยากให้ติดตามกันนะคะจะ
ค่ะ
on air แล้ว 21
มีนาคม
มีนาครับ
มีนาคมนี้ทาง iQIYI
นี้ที่ไอซี
นะคะยังไงก็ติดตามนะคะ อยากให้กำลังใจกันเยอะๆค่ะ
แล้วก็ที่หลายคนอยากรู้ว่าเราอาจจะมี on ในทีวีหรือเปล่าต้องบอกงี้ว่าเรา on ที่เดียวเลยนะที่ iQIYI เพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถติดตามรับชมได้เป็นเวอร์ชันเรียกได้ว่าจัดหนักจัดเต็มนะที่ iQIYI ที่เดียวเท่านั้นนะก็อย่างที่บอกย้ำอีกครั้ง 21 มีนาคมนี้ 2 ทุ่มทุกวันพฤหัสนะกับที่ iQIYI กับ Two Worlds
ค่ะ
ครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ครับฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ